เล็กไปสำหรับอะไร ถ้าเทียบกับความหน้าใหญ่ของคุณแล้วก็ ต่อให้เป็นโคตรเพชรมันก็เล็กเกินไป
คุณเวท ปล่อยฉันนะ
สำหรับใครที่ชอบดูละครไทยนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้มีหนังเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสเป็น Talk of the Town มากๆเลย แล้วก็คิดว่าทุกท่านคงจะได้ชม แล้วก็ประทับใจกับหนังเรื่องนี้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือหนังเรื่องตะวันตกดิน นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ดูละครไทยนะครับ แต่บังเอิญผมไปเห็นคลิปสั้นๆที่เขาตัดมาตัดช่วง wording ที่มีการพูดคุย ผมไปผ่านตาเจอใน Facebook แล้วมีความรู้สึกว่าเออ Copywriting หรือ wording หรือบทภาพยนตร์ที่พูดออกมาเนี่ยให้แง่คิดดีมาก สะท้อนสังคม เสียดสีสังคมนะครับ กระแทกกระทั้นโดนใจคนดูไปอย่างมาก ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าดู ทำให้ต้องไปตามดูนะครับ ต้องไปดูในทีวี ไปดูใน YouTube ติดตามดูพอสมควร แล้วก็มีความรู้สึกว่า หนังไทยเดี๋ยวนี้มันมากครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบหนังไทยในอดีตที่คนหลายคนเข้าใจกันแล้ว มันเป็นหนังไทยที่แบบว่าโอ้ไปไกลมากครับตอนนี้ทั้งตัวนักแสดงเอง ทั้งบทภาพยนตร์เองนะครับ นักแสดงคุณภาพตีบทแตก แล้วเรื่องที่น่าประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือทราบมาว่าคนเขียนบทละครเรื่องนี้เป็นบุคลากรของม.บูรพาของเรานะครับ ซึ่งทำให้ผมอยากจะรู้จักอาจารย์ท่านนี้มากเลยนะครับ อี พี นี้ก็เลยพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนักเขียนบทมือทองท่านนี้นะครับผม ดอกเตอร์อภิรักษ์ชัยปัญหาครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับนักเขียนมือทองที่ผมพูดไว้ตอนต้นแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์โย
สวัสดีครับ ทองไหมครับ
อาจารย์โย ทองทองทองอาจารย์โยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมฮะสวัสดีนะครับ ดรอภิรักษ์ชัยปัญหานะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ครับผมอาจารย์โยครับ
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับที่อาจารย์โยทำอยู่
ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่เลยนะครับก็คือทางช่องอมรินทร์ทีวี
ครับผม
เอช ดี ครับอ่าเป็นละครเรื่องตะวันตกดินนะครับ
เรตติ้งดีมาก
เห็นว่าดีที่สุดของสถานีที่ออกอากาศมา
โอ้โห
ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงต่อ
โอ้โหแล้วตอนนี้คือแบบผมเห็นในโซเชียลมีตัด
ครับ
บทสนทนาตัดช็อตมา
อ่า
แล้วหนังเรื่องนี้นักแสดงดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับเอ่อนักแสดงเนี่ยก็คือโชคดีมากเพราะว่าจริงๆดีมาตั้งแต่บทประพันธ์ คือบทประพันธ์เนี่ยก็คือเป็นบทประพันธ์ของคุณกฤษณา
ครับ
อโศกสิน ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วก็นวนิยายเรื่องนี้ตะวันตกดินเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือร้อยเล่มที่คนไทยควรอ่าน เคยได้รับรางวัลเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยนะครับ พอนวนิยายมันมันมันใหญ่มากก็มีเนื้อหาเข้มข้น พอมาเห็น นักรายชื่อนักแสดงแล้วก็โอ้โห
อืม
ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าได้อาหนิงนิรุตมาเป็นท่านนะครับได้คุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจมคุณวิลลี่แม็กอินทอชคุณโอมคุณน้ำตาลคุณเอมมี่มรกตนี่คู่ปรับกับคุณยุ้ยเลยนะฮะแล้วก็ก็คุณบอยพิษณุครับแล้วก็คุณอุ๋มอาภาสิริคุณไอเอ่อคุณฟิล์มรัฐภูมิโอ้โหทุกคนเข้ามาแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการบอกเล่าให้เป็นตัวแทนของตัวละครแต่ละตัวแต่ว่าในที่สุดแล้วละครเรื่องนี้ก็จะพูดว่าตะวันน่ะมันมีขึ้นและมันก็ต้องมีตกก็คือเตือนว่าในขณะที่เราต้องการมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่เราต้องไม่ลืมว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงที่มันจะต้องตกเหมือนกันแล้วเราจะรับมือกับชะตากรรมเหล่านั้นได้ยังไงบ้างครับผม
อ่า ครับ ถามอาจารย์อยู่นี่ถึงตอนตอนเขียนบทเนี่ยคืออันนี้มันเป็นบทประพันธ์ที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แต่จริงๆการที่จะเอามาเขียนบทให้มันสอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันบริบทสังคมในปัจจุบันเนี่ย
ใช่
อาจารย์โยมีเทคนิคยังไง
เพราะว่าเรื่องนี้คือเรายังไม่เกิดเลยนะเพราะว่าแต่งปีสองพันประมาณสิบสี่ถึงสองพันสิบห้านะครับวิธีการของค่ายของก็จะเห็นว่าเรื่องนี้มันเหมาะที่จะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี่วิธีการก็คือเราก็มาคุยกันนะครับกับทั้งพี่ชอที่เป็นคนคุมบทผู้เขียนบทแล้วก็ผู้กำกับนะครับว่าทิศทางจะไปยังไงบ้างก็เราค้นพบว่าเอ่อเรื่องนี้ มันยังเป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรมในชีวิตของมนุษย์ต่อให้เราเอาบริบททางสังคมที่มันเก่าออกไป แต่ว่าเรื่องราวมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความกิเลสตัณหาของมนุษย์ความทะเยอทะยานที่จะได้มีได้เป็นเลยครับเอ่อบางอย่างเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเก็บแก่นกับโครงเอาไว้กับตัวละครคือศาสตร์เนี่ยศาสตร์มันดีมากเลยนะครับคือศาสตร์เนี่ยไม่เคยเชยเลยแล้วก็ตัวพล็อตเองก็เท่มากเหมือนหนังฝรั่งดีๆสักเรื่องหนึ่งเลยตอนอ่านครั้งแรกตอนที่พี่ชอตส่งบทมาให้แล้วก็บอกว่าเออโยสนใจทำเรื่องนี้ไหมเราอ่านบทแล้วก็เฮ้ยนี่มันยุคพล็อตล้ำยุคมากคือแบบยัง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 สามารถสื่อสารกันได้ในปัจจุบันนี้แหละครับ
เหมือนมันเหมือนเวลาเราดูเนี่ยมันถูกตั้งคำถาม
ใช่
โดยตัวละครขึ้นมาแทนเขาเป็นปากเป็นเสียงผ่านสื่อให้นี่แหละฉันอยากจะพูดแบบนี้บ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พอได้ยินคำตอบออกมาบางทีมันก็แบบว่า เอ้ยบางอย่างเป็นคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกว่า ใช่บางอย่างความรู้สึกว่านี่แหละสังคมมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
มาสะท้อนออกมามันกระแทกใจคนดูบางตอนนะฮะ
ครับ
มันสอดคล้องสถานการณ์ในสังคมปัจจุบันพอดีเลยตอนเขียนบทเนี่ยนึกภาพออกไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
ตัวละครแสดงออกมามี impact สูงขนาดนี้นักแสดงจะตีบทแตกคนจะแบบมีกระแสตอบรับแรงขนาดนี้
คือไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังว่ากระแสจะแรงแต่ว่าเชื่อมั่นว่าจะได้เพราะว่า เอ่อพอรู้แคสมาปุ๊บว่าใครเล่นอะไรเล่นเป็นอะไรบ้าง
อืม
แล้วเรารู้ฝีมือเขามาก่อนแล้วเราก็พี่ชอตก็จะพูดตลอดเวลาว่าเราได้ระดับยอดขุนพล
ใช่
เอ่อ Dream Team ของนักแสดงในเมืองไทยมารวมกัน ทุกซีนเราต้องทำให้เขาได้แสดงหรือว่าทำให้เขาได้แสดงความหนึ่งก็คือแสดงความสามารถฉะนั้นการแสดงที่ปกติแล้วเขาจะได้รับบทพ่อบทแม่ซึ่งแค่มีพ่อกับแม่แต่ว่าไม่มีบทบาทอะไรที่จะเล่าแมสเสจหรือว่าฝีมือการแสดงของเขาแต่ว่าเราอะเราอะปั้นให้เขาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้นะมันพูดผ่านพฤติกรรมของตัวละครคำพูดของตัวละครสารหรือแมสเซจมันผ่านเราอาศัยตัวละครในการเล่าเรื่องไปด้วย ทีนี้พอคนดูรักตัวละครเขาก็จะเริ่มแบ่งทีมว่าอ่ะฉันเป็นทีมคนนี้ <laughs> ฉันเป็นทีมคนนี้แล้วก็จะเกิดการเอาใจช่วยแล้วก็ทุกวันนี้มันมีการดูไปแล้วก็มีการแบบแชทกันไปใน Twitter หรือว่าในโลกโซเชียลมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อ่า
dialogue ก็คือบทเกิดการสนทนากันของผู้ชมแล้วเรารู้สึกว่าและผู้ชมที่มีต่อละครเรารู้สึกว่าอันนี้คือ
ของผู้ชม
impact มากที่ เรารู้สึกว่าละครนะพวกเราคงไม่สามารถออกไปแบบเปลี่ยนแปลงโลกอะไรได้มากมายแต่ว่าละครเรามันคือซอฟต์พาวเวอร์มันคือมันคือพลังที่พวกเราอยากจะ พูดสื่อสารกับสังคมออกไปคือหลายคนจะมองมาชอบมีการเหมารวมว่าละครไทยน้ำเน่าละครไทยไม่มีอะไรหรอกสู้ต่างประเทศไม่ได้แต่จริงๆแล้ว เราเราก็เห็นว่าคนทำศิลปะทางด้านศิลปะการละครหรือซีรีส์บ้านเราอะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ทีนี้ถอยถอยมานิดนึงก็คือ
ครับ
นอกจากเรื่องนี้แล้วที่ผ่านมาอาจารย์โยมีผลงานอะไรมาบ้าง
จริงๆแล้วเริ่มแรกเลยนะครับถ้าย้อนกลับไป เอ่อเขียนช่องเจ็ดก่อนก็คือเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีของค่ายพอดีคำก็ตอนนั้นก็อยู่ทีมเขียนบทกับพี่แอนปรันประมูลซึ่งตอนนั้นพี่แอนเขียนช่องสามของค่ายพี่ไก่วรายุทธคือเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่พี่ติ๊กเจษฎาพรศิริต้าเจนเซ่นอะไรเงี้ยสักครู่หนึ่งก็กลับมาอยู่กับพี่ชอตนะครับก็คือเขียนตระกูลขับไฟเดย์เรื่องต่างๆมีรองเท้านารีทางช่องอมรินทร์ทีวีเรื่องที่สองของช่องอมรินทร์ทีวีที่เปิด
อืมรองเท้านารีด้วย
section สี่ทุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มาเรื่องนี้ครับผม
แสดงว่าเขียนมาหลายปีแล้ว
คิดครั้งแรกๆก็เขียนเขียนหยุดหยุด คือเออจริงๆเขียนมาหลายปีแล้วประมาณ เจ็ดแปด ปีนะแต่ว่าช่วงแรกๆเขียนเขียนหยุดเพราะว่าเป็นอาจารย์ด้วย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มหนักแล้วก็จะมีช่วงที่หายไปเลยคือช่วงที่กลับไปเรียนปริญญาเอกช่วงนั้นก็คือเผาแล้วพอเรียนจบปุ๊บก็กลับมารับงาน เเป็นประจำมากขึ้นนะครับ
แล้วเป็นมาเป็นไปยังไงอาจารย์โยถึงได้มาเป็นนักเขียนบทได้ครับ
เริ่มจากทำละครเวที แล้วก็เราเป็นนักทำละครเวทีเราเราเราทำเรื่องแล้วก็ทำละครเล็กๆของเราเนี่ยแหละนะครับปรากฏว่า
ปีไหนครับตั้งแต่ปีไหน
ทำตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยก็คือชอบก็สมัยเรียนมหาวิทยาลัยมันมีการประกวดละครเวทีน้องใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราเรียนละครเวที ที่ครูละครของเราก็คือ รองศาสตราจารย์สุนันทนีจันทิพย์เนี่ยตอนนั้นท่านไปแต่เดิมท่านเป็นผอ.โรงเรียนการแสดงช่องสามแล้วย้ายไปอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็ไปไปเกิดไปเปิดทางด้านละครที่นั่นแล้วก็มีโอกาสเรียน อ๋อจริงๆก็คุณครูนี่แหละครับเพราะว่าคุณครูเป็นคนฝากโยกับพี่ธง <laughs> ด้วยเหมือนกันโดยการทำละครเวทีด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วก็พี่ธงเห็นฝีมือเราแล้วก็พี่แอนปรันประมูลที่เขียนบทละครเป็นนักบทละครระดับครูของเมืองไทยครับก็เคยมีโอกาสมาดูละครเวทีที่เราทำสมัยเรียนจบแล้วครับก็เขาก็เลยทักมาว่าสนใจมาเป็นนักเขียนบทใหม่เงี้ยครับ
เห็นแวว
ไม่รู้เห็นแววหรือเห็นอะไร แต่ว่าขอบพระคุณสองท่านนี้จริงๆก็คือครูครูของตัวเองและครูละครของตัวเองด้วยครับที่แบบเอ่อแนะนำให้นะครับ
เรื่องแรกที่ปังที่สุดของอาจารย์โยที่รู้สึกว่าปังเลยคือเรื่องอะไรครับ
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะคือไม่น่าเชื่อว่าตอนนั้นน่ะมันมีช่องเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์หลังจากที่ละครจากจากวงวงใช่ไหมครับจะเป็นซีรีส์เกาหลีแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรตติ้งตกมากนะครับแล้วปรากฏว่าพอดีคำก็ได้รับโจทย์ตอนนั้นพอดีคำยังอยู่ช่องเจ็ดพอดีคำก็ได้รับโจทย์มาว่าให้ทำซีรีส์อะไรก็ได้แทนซีรีส์เกาหลีปรากฏว่าพอทำเสร็จปุ๊บลูกผู้ชายพันธุ์ดีนี่คือ เรตติ้งขึ้นมาเจ็ดแล้วก็พอซีซั่นสองถูกย้ายไปชนกับรายการตอนนั้นมันมีรายการตีสิบรายการ The Voice ช่องสามที่ช่องเจ็ดก็ต้องตีกันนะครับว่าแล้วปรากฏว่าเรตติ้งขึ้นไปถึงสิบสองแล้วก็เกิด Impact แล้วก็เรื่องนั้นจากกลายเป็นแบบซีรีส์ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ถูกไหมครับที่มันจะเหมือนกับเป็นเรื่องเด็กๆใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราใส่ลงไปแล้วก็คือเหมือนเดิมคือเราเอาสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมใส่มาให้พระเอกไขคดีแต่ละคดีไปปรากฏว่าได้รับเข้าการเข้าชิงรางวัล Best Series ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแรก
โอ้โห
ก็ประสบความสำเร็จ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยผมว่าอาจารย์โยอาจารย์โยเป็นนักเขียนบทแนว แนวให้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 คอนเทนต์ให้ความรู้
ไม่รู้เหมือนกัน
คือเหมือนแบบอาจารย์อาจารย์โยจะใส่สาระเข้าไปให้มากกว่า
ครับครับ
แบบนี้อาจารย์โยมีมีบุคคลต้นแบบที่เป็นนักเขียนบทไหมครับว่าชอบสไตล์คนนี้นักเขียนบทคนนี้มีใคร
จริงๆแล้วเออมีหลายท่านมากเลยครับเพราะว่าทุกท่านเราโตมากับกัน ไม่มีอะไรจะทำก็ดูแต่ละครทีวี <laughs> ช่องเจ็ดช่องสามสมัยเด็กๆสมัยต่างจังหวัดก็มีแต่ช่องช่องเจ็ดนะที่เข้ามาแล้วโชคดีมากในยุคนั้นน่ะเราได้ดูงานของครูคนหนึ่งที่ตอนนี้ท่านเป็นนายกสมาคมนักเขียนบทแห่งประเทศไทยนะครับก็คือครูแดงศัลยาที่เป็นปัจจุบันเด็กๆอาจจะรู้จักที่ท่านเป็นคนเขียนบุพเพสันนิวาสนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆท่านสร้างตำนานมาเยอะมากแล้วเราก็เห็นวิธีการของท่านแล้วก็พี่แอนประมูลที่เป็นครูของเราอีกคนหนึ่งที่ชวนเราเข้าวงการเนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ตอนที่ฝึกเขียนกับท่านในเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนท่านก็สอน วิทยายุทธมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่หลายๆท่านแล้วก็จนกระทั่งเรามาเปลี่ยนแนวเป็นแนวละครโมเดิร์นนะครับเอ่อก็มาอยู่กับพี่ชอตพี่ชอตก็เป็นอีกครูอีกคนหนึ่งที่แบบว่าให้วิชาเยอะเหมือนกันว่าจะปรับยังไงให้สื่อสารกับความเป็นคนเมืองเพราะว่าละครพี่ชอตจะกลายเป็นละครคนเมืองซึ่งแตกต่างจากจากช่องสามช่องเจ็ดละก็คือเขาพุ่ง มุ่งเป้ากลุ่มเป้าหมายเป็น จี เอ็ม ยี่สิบห้ากับกลุ่มช่องวันเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบกลุ่มคนเมือง ก็ต้องปรับวิธี นะครับ มีหลายท่านมากขอบคุณครูทุกท่าน
แล้ว นอกจากเขียนบทแล้วอาจารย์อาจารย์โยมีงานเขียนประเภทอื่นอีกไหมครับ
เมื่อก่อนนะครับก็เคยเป็นคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารมาดามฟิกาโรเป็นฉบับไทยแลนด์ตอนนั้นที่แกรมมี่ซื้อนิตยสารมานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่พี่บรรณาธิการตอนนั้นคือพี่เบียร์นะครับมนทการก็ชวนว่าพี่อยากจะเปิด
อืม อ๋อ
section ของเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมทางด้านละครเวที โยช่วยเขียนประจำให้พี่หน่อยได้ไหมนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย วงการบ้านเราเริ่มรู้จักละครเวทีแต่รู้จักเฉพาะรัชดาลัยอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีละครจากมุมเล็กมุมน้อยแล้วก็การที่เป็นมาดามฟิกาโรเขาเป็นหัวนิตยสารฝรั่งเศสมาก่อนศิลปะวัฒนธรรมจากตอกเล็กซอยน้อยแบบแบบที่ฝรั่งเศสเขามีครับในเมืองไทยก็มีก็เลยแบบมาเขียนแนะนำเขียนวิจารณ์ ครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นวิทยากรนั่นแหละทางด้านศิลปะการพูดและการนำเสนอการเขียนบทนะครับแล้วก็การพัฒนาการการใช้ acting เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้าน พัฒนาบุคลิกภาพรวมทั้งการเป็น acting เพื่อพัฒนาตัวนักแสดงเองนะครับ อย่างก็เคยมีประสบการณ์ไปสอนการแสดงให้กับนักแสดงที่มาเซ็นสัญญาใหม่เข้ากับค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี จากนั้นก็เคยเป็นเป็นโปรดิวเซอร์เทศกาลละครกรุงเทพนะครับแล้วก็จะมีการโปรดิวเซอร์หาทุนจัดงานหรือผลิตงานเองบ้างนะครับ
หลายอย่าง อืมโอ้ประสบการณ์หลากหลายมาก
ครับผม ไม่ไม่ไม่หลากหลายแต่เคยเคยเป็นเคยเป็นเหมือนอาจารย์จิ๊บเคยเป็นรองผอที่นี่ได้ปีเดียวแล้วก็ขอลาออก
อย่างนี้จัดสรรเวลายังไงครับ
เออก็
เพราะเขียนบทแต่ละบทโอ้โหมันผมว่ามันต้อง
ใช้พลัง
มันต้องใช้พลังเยอะมากต้องมีความสงบต้องมีการเขาเรียกว่ามันไม่ใช่นึกแล้วเขียนแต่มันคือการ
ใช่
ตกผลึกความทางความคิด
โชคดีเรามีพื้นฐานวิจัยเพราะจริงๆแล้วการเขียนบทเหมือนทำวิจัยนะครับคือเราต้องอ่านตัวบทแล้วก็รีเสิร์ชข้อมูลชีวิตของผู้คนทั้งตัวข้อมูลจากพี่ชอตเองก็เป็นเป็นแบบแหล่งข้อมูลที่สำคัญมากเพราะพี่ชอตทำรายการ Club Friday เขาสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์ชีวิตมนุษย์มาเยอะบางทีก็ได้ข้อมูลเอามาใช้เยอะนะครับรูทีน
จริงๆนักเขียนบทเนี่ยก็คือเราเขียนส่วนตัวของเราเขียนที่บ้านเขียนที่อะไรเงี้ยแล้วต้องมีการเข้าไปทำงานกับกับกับส่วนกลางไหมต้องมีประชุมมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมฮะ
ครับต้องมีประชุมเป็นระยะระยะครับคือ ทุกๆที่ก็คือจะต้องมีการเข้าไปคุยงาน เพื่อจูนกันก่อนแล้วก็เนื่องจากว่าละครยาวมันยี่สิบสี่ตอนนะครับ พอไปถึงสักห้าตอนก็มาประชุมกันแล้วเอ้ยตอนนี้โครงเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงก็คือเข้าไปเป็นระยะระยะแล้วก็พอหลังๆเริ่มมีการโซเชียลมีเดียก็จะง่ายขึ้น
แล้วนิสิต รู้ไหมครับว่าอาจารย์อยู่เป็นนักเขียนบท
รู้มั้งครับ <laughs> เพราะว่าครูบังคับนี่เธอแชร์หรือยังช่วยครูหน่อย <laughs> อันนี้ด้วยจริงๆครับก็คือเด็กๆเขาจะตื่นเต้นด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ฮะ
ทุกๆวิชามันจะได้ใช้เพราะว่าตัวเองสอนวรรณคดีการละครสอนเขียนบทด้วยสอนอะไรพวกนี้ด้วยเด็กๆเขาจะรู้แล้วก็ ที่ครั้งแรกที่เริ่มตัดสินใจเข้าไปทำแบบช่วงหลังอะประมาณสองปีที่ทำติดกันเลยนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเอาละฉันจะฉันจะเป็น specialist ทางด้านการสอนเขียนบทแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันจะดีมากถ้าเกิดว่าเรามีตัวบทที่มันเกิดจากการทำงานจริงในวงการแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราสอนมันจะไม่ได้มีแค่หลักการหรือทฤษฎีที่เราอ่านจากหนังสือเรามีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันเป็นมันทำให้เขาเด็กเด็กเห็นได้จริงว่าสิ่งที่เขาเรียนอยู่เนี่ยมันกำลังทำอะไรได้เมื่อเขาจบไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
มีนิสิตที่อยากเป็นนักเขียนบทเหมือนอาจารย์โยไหมครับ
เขาน่าจะมีนะก็เคยดึงไปด้วยนะก็คือเวลาเวลาที่เราก็จะสอนเราก็จะเห็นแววแหละว่าเอ้ยคนนี้น่าสนใจน่าสนใจอย่างบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อย่างเป็นซีรีส์
อืม
ซีรีส์เรื่องแรกให้ให้เขียนให้ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เราต้องการความเป็นวัยรุ่นก็เลยดึงเด็กเข้ามาช่วยอยู่ในทีม
อืม
เด็กจากหลายๆสาขานะครับที่เรารู้สึกว่าเห็นแววปรากฏว่าเขาก็ได้เรียนรู้
มีประเด็นหนึ่งอีกอีกประเด็นหนึ่ง ผมพอที่ผมเคยได้ยินมานะฮะ ตอนนี้มันมีเส้นบางๆระหว่างละคร สะท้อนสังคม
อืม
กับละครชี้นำสังคม
อืม
ถ้าคำนี้อาจารย์โยคิดว่ายังไงครับ
เอ่อต้องมีวิจารณญาณแหละนะครับ ตัวจริงๆแล้วว่าต่างประเทศเขาจะดูเด็กๆที่จะดูดูกับผู้ปกครองด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็จะมีวิจารณญาณแล้วก็บอกกันว่าสื่อสารกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าการสั่งสอนแบบแบบเดิมเราจะบอกว่าให้เด็กดูเฉพาะของดีๆไปเลยแต่อย่างนี้ไปเลยแต่ว่าพอเด็กไปเผชิญโลกจริงเขาก็กลับพบว่าอ้าวโลกเลวร้ายกว่านั้นนี่กว่าเราจะเรียนรู้ว่าที่พ่อแม่เราสอนมาที่ครูเราสอนมานั้นเนี่ยมันมีความจริงอีกด้านของโลกเนี่ยก็อาจจะแบบเราอาจจะแบบพังทลายไปแล้วแต่ว่าการที่เขาได้เห็นประสบการณ์หลากหลายของชีวิตนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่จำเป็นต้องให้เขาดูและเขารู้โลกหลายๆแบบเหมือนกันครับผม
อาจารย์โยคิดว่า อนาคตละครไทยจากนี้ไป จะเป็นภาพยังไงครับ
โอ้โหดูคนเดียวเลยใช่ไหม
ก็ทั้ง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 เรื่องอันนี้จากเป็นเรื่องเขียนบทก็ได้บทละครไทย
ครับ
พัฒนาการเป็นยังไงต่อไปจะเราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น
ครับตอนนี้เนื่องจากว่า โลกของดิจิทัลโลกของต่างๆนานาแล้วก็การที่เป็นการเป็นโลกโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเชื่อมโลกหมดละแต่เดิมเราเคยคิดว่าเราเป็น local artist เราเคยคิดว่าเราทำละครเพื่อที่จะเสพให้บ้านบ้านเราชมอย่างเดียวปรากฏว่าไม่ใช่มันมีแฟนอินเตอร์เยอะแยะมากมายต่างๆนานา ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของของการทำละครไทยปัจจุบันนะครับเรารู้ว่าเรามีตลาดต่างประเทศแล้วเราไม่ได้ทำให้ละครไทยเพื่อที่ให้คนไทยดูอย่างเดียวอีกต่อไป อย่างปรากฏการณ์แนนโนที่เกิดขึ้นเนี่ยในใน Netflix เนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าไว้เลยว่าถ้าจะต้องว่ายน้ำเข้าไปใน Blue Ocean คือมหาสมุทรใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงให้ให้สู้กับความเป็นสากลได้มันก็มีเรื่องที่เราพูดกันว่าวิธีการสู้ของเราคงไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นฝรั่งแต่ว่ามันทำไงให้ความเป็น local ของเรามันสู้ความเป็นเอ่อความเป็นสากลได้
ฉะนั้นละครไทยก็เหมือนเป็นเป็นตัวแทนชาติไทย
ครับ
ที่ออกไปนำเสนอเรื่องราว
ใช่ครับ
คือคือคืออย่างหนังบางเรื่องเนี่ยผมฝรั่งยังมาถามเลยว่าพอพูดถึงประเทศไทยก็จะนึกถึงตลาดตลาดผักตลาดขายผักเป็นแบบโอ้ตึก
ใช่ครับ ครับ เรือเรือกี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
เรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเวลาเวลาเออช้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรามีอะไรมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ขี่ช้าง <laughs> ครับผมครับผม
ก็เป็นเรื่องของละครที่จะเป็นเป็นทูตในการนำภาพของประเทศไทยออกไปเรื่องราวมุกแง่มุมความคิดของคนไทยออกไป
ครับ และครับผม
โอเคครับผมก็น่าประทับใจมากๆเลยกับผลงานอาจารย์โย ทีนี้ฝากสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักเขียนบทแบบอาจารย์โยมีวิธีฝึกยังไงครับ หรือจะมีเริ่มต้นยังไงอ่านก่อน
อ่านก่อน อ่านเยอะๆดูเยอะๆไม่มีใครสามารถสมมุติเราแบ่งออกเป็นการรับสารกับการส่งสารก่อนที่ยูจะเป็นผู้ส่งสารได้ยูต้องเป็นผู้รับสารที่ดีมาก่อน แล้วก็อย่างบางคนบอกว่าอ่านเยอะๆแต่โยรู้สึกว่าไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ว่ามีรสนิยมในการอ่าน
อืม
อย่างบางคนอ่านไม่เยอะแต่เขาอย่างที่อาจารย์ชีพูดนะครับว่าเขามีวิธีการมองโลกและชีวิตเขาเป็นคนช่างสังเกตแล้วเป็นคนแบบตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆการอ่านของผมนะไม่ได้แค่อ่านตัวหนังสืออ่านชีวิตให้ออก
อืม
ฟังเพลงบางเพลงคือเรารู้สึกว่า ในชีวิตของคนของคนที่เป็นนักเขียนนะเขาจะเห็นโลกในมุมมองที่ เอ่อที่ต่างออกไปจากคนอื่นแล้วก็การตั้งคำถาม แล้วมันจะสะเทือนใจเราแล้วมันจะเก็บแมสเสจเนี้ยพอเวลาเราเขียนเราก็ถ่ายทอดออกไปเพื่อจะสื่อสอนสื่อสะท้อนกลับไปอีกทีนึง อ่านเยอะๆฟังเยอะๆดูเยอะๆครับผมแล้วหลังจากนั้นพอเรามีวัตถุดิบที่มากเพียงพอเราก็สร้างสรรค์ออกมา เวทีโยเนี่ยเอาเข้าจริง เคยพูดกับเด็กๆว่าเออ ตัวเองไม่มี connection ที่เข้าไปในวงการเหมือนกับมีแต่ไม่มีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น connection ของตัวเองคือผลงานของเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่งานเรา งานเราตั้งใจทำมากพอนะครับ จะมีคนเห็นเราแล้วเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเขากำลังมองงานเราอยู่
อืม
แล้วประตูแห่งโอกาสก็จะเปิดขึ้นเสมอ ครับ
โอเค ประทับใจมากๆครับผม ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของ อาจารย์โยนะครับนักเขียนมือทองของเราไม่น่าเชื่อว่า
ครับ ห้องไหม
เรามี <laughs> เรามีบุคลากรที่ทรงคุณภาพขนาดนี้ที่มีผลงานที่ไป อิมแพค กับสังคมภายนอกได้มากขนาดนี้นะครับน่าภูมิใจแทนบุคลากร ของม.บูรพาและชาวบูรพาทั้งหมดนะครับผมก็สุดท้ายอาจารย์โยฝากผลงานหนึ่งไหมครับว่ามีผลงานนอกจากที่กำลัง on air อยู่ในอนาคตจะมีอะไรอีกบ้างไหมครับ
ปีนี้ก็เลยพักเรื่องหนักๆก็เลยกลับมาลองว่าแต่เดิมเคยพลาดโอกาสที่จะได้เขียนซีรีส์วายอยากรู้วงการวายเป็นยังไงแต่แรกต้องเขียนนิทานพันดาวแล้วก็ตอนนั้นก็คือไม่เขียนมีเหตุที่ไม่ได้เขียนแล้วนะครับตอนนี้กลับมาร่วมงานกับผู้กำกับคนเดิมคือนิทานพันดาวแล้วก็กำลังพัฒนาซีรีส์วายเรื่องหนึ่งน่าจะ on air ปลายปีนี้นะครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็จะมียังปีนี้ยังคงธีมซีรีส์วายอยากรู้ว่าวายเป็นยังไง จะมีวายของ เอ เอส Play ช่องช่องแพลตฟอร์ม เอ เอส Play นะครับแล้วก็กำลังกำลังจะแอบตั้งบริษัทรับผลิตซีรีส์เอง
อ๋อ โอ้
<laughs> กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังคุยกันอยู่ถ้าเกิดว่า มีโอกาสได้สำเร็จรุ่ล่วงนะครับอาจจะได้เห็นผลงานในนามของบริษัทตัวเอง
โอ้โห
ปีหน้า <laughs> ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ติดตามผลงานของอาจารย์โยนะครับผลงานบทละครตอนนี้ก็รุนแรงสุดก็ตะวันตกดินแล้วครับ
โอ้ยสาธุ
ในอนาคตก็อาจจะมีผลงานติดตามมาอีกมากๆนะครับก็รอชมผลงานของอาจารย์โยได้นะครับก็รายการคนมอบูวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์โยมากๆครับผม
ขอบคุณมากครับ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม
ครับ
ยังไงโอกาสต่อไปถ้าบริษัทอาจารย์โยเปิดแล้วผลิตซีรีส์มาแล้วเนี่ยอาจจะถ้า ละครเรื่องนั้นหรือซีรีส์นั้น เป็นที่ Impact ก็อาจจะขอเชิญมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับผม
ได้เลยครับขอบพระคุณล่วงหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมครับขอบคุณครับ